บ่าวแคงก็กินอยู่ในป่าคือเก่าครับ บรรยากาศดีๆ สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวแคงคือเก่าครับ ช่องบ่าวแคง แคงพากินเด้อพี่น้อง วันนี้บ่าวแคงสิมาแซ่บครับ แกงกะทิครับผม ใส่บักหอย บักหอยเชอรี่ครับผม ใส่บักหอยเชอรี่แซ่บๆ พี่น้อง ตามด้วยข้าวสวยครับนอน มื้อนี้บ่าวแคงสิมากินข้าวสวยเด้อครับผม พอดีแกงกะทิปักษ์ใต้ครับผม แกงกะทิใส่ใบพลูครับผม มาพี่น้องมา มาจัดกับบ่าวแคงครับผม ก่อนที่มาแซ่บกับบ่าวแคง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้บ่าวแคงแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแคงครับผม มาครับพี่น้องครับ มาแซ่บนำกันครับพี่น้องครับ มาเลยครับผม กินข้าวตอนแลงๆ ผม กินข้าวตอนแลงครับผม จัดเลยครับผม บ่าวแคงก็กินอยู่ในป่าคือเก่าครับ บรรยากาศดีๆ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับผม แซ่บอยู่ครับพี่น้อง แซ่บๆ ใส่ใบพลูครับ น้ำกอลัง มันใบพลูครับ กินข้าวสวยนำ กินข้าวสวยนำ แล้วก็กินข้าวเหนียวนำครับ ผัดกันครับผม ข้าวสวยก็กิน ข้าวเหนียวก็กินครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เบิ่งบ่าวแคง ขอบคุณหลายๆ หลายครับผม บ่าวแคงก็เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่นะครับผม ยังบ่ทันเก่งครับผม ถ้าบ่าวแคงมีพลาดหยังก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับผม บ่าวแคงจะได้ปรับปรุงทุกคลิป จะได้ปรับปรุงเพื่อให้คลิปมันได้ดีขึ้นครับผม บ่าวแคงรับฟังหมดนะครับผม คอมเมนต์หยังติมาได้เลยครับผม บ่าวแคงรับฟังครับ จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ครับผม คอมเมนต์คำติหยังบ่าวแคงก็จะเก็บไว้เพื่อพัฒนาเจ้าของเด้อครับพี่น้องครับ ค่อยบอกได้ครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลายครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนที่เบิ่งบ่าวแคงครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกับบ่าวแคงพากินใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม